เห็ดคือสุดยอดสมุนไพร คือหนึ่งในวิธีบำรุงสุขภาพที่ปลอดภัย และได้ผลเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก โดยเฉพาะน้ำเห็ดสกัดจากราชาแห่งเห็ดหกสายพันธุ์ น้ำเห็ดเทียนโก น้ำเห็ดเทียนโก คือสุดยอดผลผลิตจากงานวิจัยในการสกัดคุณค่าจากสุดยอดเห็ดหกสายพันธุ์ เป็นอาหารเสริมพร้อมดื่มสำหรับบำรุงสุขภาพที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สุดยอดของเห็ดในน้ำเห็ดเทียนโกประกอบด้วย เห็ดชิตาเกะหรือเห็ดหอมมหัศจรรย์ เชื่อกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงสุขภาพ ช่วยป้องกันการเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันในสมอง เห็ดไมตาเกะได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งเห็ดช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตระดับน้ำตาลควบคุมเบาหวาน เห็ดหลินจือได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรใช้เป็นยาจีนมานานกว่า สองพัน ปี ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณเสินหนงเปิ้นเฉาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิต มีพลังมหัศจรรย์ช่วยบำรุงสุขภาพและรักษาโรคต่างๆ ที่ชาวจีนโบราณต่างยกย่องว่าดีที่สุดในสมุนไพรจีน เห็ดตั้งถังเช่า ฤดูหนาวเป็นหนอน ฤดูร้อนเป็นหญ้า ขุมทองแห่งสมุนไพรได้รับสมญานามว่าเป็นไวอากราแห่งเทือกเขาหิมาลัย มีราคาแพงยิ่งกว่าทองคำ ได้รับขนานนามว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกาย รักษาอาการอ่อนเพลีย โรคเสื่อมสมรรถนะทางเพศ ภูมิแพ้ และไต เห็ดยามาบุชิตาเกะหรือเห็ดปุยฝ้าย ได้รับสมญานามว่าผู้หลับไหลอยู่ในภูเขา คุณสมบัติเด่นช่วยรักษาระบบทางเดินอาหาร ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง เห็ดมัตสึทาเกะ สุดยอดเห็ดมหัศจรรย์ที่อุดมไปด้วยสารเบต้ากลูแคน ซึ่งมีส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทาน ช่วยควบคุมความดันเลือด ลดระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอล ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในน้ำเห็ดเทียนโก ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรบำรุงสุขภาพร่างกาย จากสุดยอดสายพันธุ์เห็ดทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลก บรรจุในขวดพร้อมดื่ม รับประทานง่าย ได้สุขภาพดี ผ่านการรับรองจากอย.และเครื่องหมายฮาลาล น้ำเห็ดเทียนโก ขนาดบรรจุขวด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ปกติราคาขวดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ชุดทดลอง สี่ ขวด ราคารวม สามพัน บาท ลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท ชุด หก ขวด ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สี่พัน บาทเท่านั้น พิเศษ แถมฟรีอีกหนึ่งขวด พร้อมบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม หก แปด แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า